ทุกคนนี้จะมาไอ้นี่ ป้าเขาตัดบ๊อบเขาเบื่อไง เหมือนก็จะกระชากไวเกินอันนี้จะมาซอยทุยลบนะ ลบเป็นทุยทุยเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็ห่างหายไป2 วันไปทำธุรกิจมา ส่วนตัวมาก็เลยยุ่งเลยธุระเยอะ ก็เดี๋ยวเรามันจะซอยกัน คนเราจะไปว่าคนอื่นเขาเนอะ
อือหือ
เอาตัวเราให้รอด
และดูตัวเอง
ใครก็อยากจะผอมล่ะ
ฮะมาดูตัวเองว่าสวยไหม
อย่ามาว่าคนอื่นเขา
ใช่
เขาด่าให้แล้วมันจะเจ็บเจ็บมาก
อืม ถูก คนก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้แหละ
เออใช่
ธรรมชาติค่ะถ้าไม่แต่งก็โอ้ช่างอะไรแบบนี้
แต่งอย่างสมัยไหนนะเข้า
มอซอ
สมัยไหนมากี่ปีก็แต่งเงี้ย
มา เออ
จะตั้งปี
ช่างอะไรแบบนี้มอซอไหมฮะ
ไม่ได้เรื่องนะ
อืม
ลบเดี๋ยวลบเหลี่ยมนะอยู่เฉยๆนะห้ามดุกดิกนะ
จ้ะ อืม
มาตัดให้ป้า เดี๋ยวความยาวเราไม่ต้องเอาออกเราอย่างนี้แหละ
เออ
โอ้โหแล้วมีหางเต่าให้ด้วย
โอ้ย
มีสองอย่าง เดี๋ยวกันเดี๋ยวลบเหลี่ยมมา
มันรำคาญ
เอาไว้ต้องรำคาญ
ปานจะเกิน วันนี้รถเครื่องล่านอยู่
เอาเลยลบ
ไปบัตรมาก่อนรถเราเองมันเสีย
โอเคเนี่ยเราก็นั่นให้มัน
พ่วงไปบ้านช้างก็แทนกูรำคาญหัวกูแย่ละ
แล้วก็เห็นไม่มานานนึกว่าไปไหนเนี่ย
ก็นี้มาหน้าได้ละอายว่ะ ไอ้พวกรถเกี่ยวข้าวบ้านจะตู้ฟูโอ้โหยายคนนี้ทำไงพวก อายเด็กๆ
อายทำไมรุ่นนี้บ๊อบกำลังฮิต ไปนั่งดูหลังบ้านเขาด้วยทำโต๊ะไง ก้มนิดนึงโอเค
ทำโต๊ะ
ไอ้โต๊ะมันพังไงก็จะทำหน่อย อันนี้เราก็ยกขึ้นมาไง นี่เราก็ให้มันถุยนี่ก็ลบเหลี่ยมคราวนี้ก็เลี้ยงยาวได้แล้วไม่เป็นไรละ
เออ
ไม่ต้องตกใจ
ข้างๆมันเป็นหน้าเกลียด
มันเป็นกระบังไง
ข้างหูเป็นกระบัง
มันเป็นนักเรียนไงมันเป็นนักเรียนก็เลยทำใจไม่ค่อยจะได้ เด็กก็ไปอยู่ไอ้นี่ป.1 อนุบาล
เออ นี่แหละเกลียดจริงๆตรงเนี้ย ไม่เข้าลูกโซ่
อันนี้ดีแหละ
ที่ผ่าทำให้กัน
อย่าไปบ่นอย่าบ่น
พอมันก็ยังไม่พอ เฮ้ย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  โอ้
ไม่เคยจ้าจะตัด
หม้อเรียนมารู้กิ๊บผ้าหม้อเหี้ยอะไร
หมดหัวเลยละหน่อย ไม่เป็นไรอย่าช้ำใจอย่าช้ำใจ
ไม่มี กระจกไม่มีดูใจก็หายวับมาแป๊บ
อย่าไม่มีดู
ช้าง
เออ
บอกว่า
นี่สวยละ ฉลองที่ไหนเนี่ยเขาดาวปีนี้
บ้าน
เขาดาวที่บ้าน
ตัดไอ้เขาตัดไอ้โกนหัวให้เน่งเขารู้ก็ได้เท่าไหร่ไหม
ใคร
เขาก็ ไม่ตอบก็ไล่ตังค์เลย
อ๋อ อ๋อดาวจะเออเขาได้เพียบนู่น
อ๋อเป็นคนโกนใช่ไหม
อืมลงผมให้ เนน
อันนี้เราก็ซอยเนี่ยเห็นไหมได้ทรงแล้ว
อืม
ไม่ยากแก้ไม่ยากเอาอันนี้เปิดไปเลยไหมเปิดเลยเนาะเปิดแล้วจะทำให้ผมยาวเปิดหัว
มันจะน่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดหรอก ยิงมาเมื่อกี้ยังไม่น่าเกลียดแล้วเลยเอาเหอะเปิดเฉียดๆอ่ะเราไม่ได้เปิดเยอะมันก็เบื่อหน้าเด็บแล้วป้า
เออเออ
แต่มันก็ดูมันก็ยาวช้าหน่อยแล้วก็ดีด้วย
อืม
จะทำให้ข้างผมเราข้างหลังเราดูยาว
เดี๋ยวจะมาให้เล็กมันตีแล้วกัน
เนี่ยพอดีเลยมั้ย อันนี้มันก็จะทุย เราเอาแบบเฉียด
คนนี้เราตัดผมถูกใจที่นั่นก็ไปที่นั่นที่อื่นไม่ไป ไม่เคยไป
มาก็ชอบเรื่องมากเลยนะ
ใช่
ลูกค้าเรื่องมากอันนี้ทุยสวยแล้วแก้ปัญหาให้ป้าเครียด กินไอ้นี่ไม่ได้เลย เนี่ยสวยเลยมาเ
อืม
อืม
ห็นมากล้วยโอเค แค่นี้ก็ไม่ต้องเครียดแล้ว
ล่าน
ต้องดูว่าผมหรือว่าไอ้นี่ไอ้อะไรวะ
อืมอืม
ไอ้ เดี๋ยวไปตัดเชือกก็ขาดโอเคทุยสวยแล้วมาดัดแปลงให้ป้าหน่อยเครียด แล้วก็เอาเฉียดเฉียด <laughs> วันนี้ก็ซอยลดเหลือ40 บาทนะบุญนะคะ
โอ้โห
ปีใหม่คืนกำไรกล้วยไม่มาขัดหน้าหรอ
ก็ใช่ เออ
ขัดหน้าเจ๊ขัดเหลือ20 บาทเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาในไปยันปีหน้ามกราเลยคืนกำไรให้ลูกค้านวดหน้าวะขัดถูเทียนป่ะ
อืม อืม 20เลย
20 บาทนวดเลย ขัดนานๆปีละครั้ง
เออ
ลดให้ลูกค้า
เออขอบ
ซอยผมก็เหลือ40
อืม
เออแต่ต้องมาต้องช่วยเต้นมา
เออ
มาสิ มาตอนไหนก็ได้เพราะนวดหน้ามันไม่นั่นไง
เออให้คนที่นั่น
ชวนมาแล้วก็ดัดผมคนแก่ก็เหลือ100 เดียว
อืม
คืนกำไรลูกค้าพามาคนเฒ่าคนแก่นะ
เออ
ขอบใจมาก
ดัดปล่อยดัดปล่อยดัดปล่อยไม่ต้องมาอะไรใดนะถ้าเกิดม้วนเราก็จะคิดอีกแบบนึงอันนี้เราก็ดัดปล่อยใดๆอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่า
แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะดัดปล่อยนะป้าเนี่ย
อืม
เขามากลัวว่ามันจะคลายไวแล้วมันก็จะต้องดัดบ่อย
เออจะมา
เอาพามาสิ
ดันไม่ได้รำคาญ
แล้วชวนเต้นมา
ชวนมา
รอนาน
ชวนใครนะ
เต้นนะ
แต่นะ
แตนคนไหนวะอ๋อไอแตนบอยแตนมา
พอเทืองอะ เออ
บอยแตนมาซ้ำผมเลยเหลือ 100 เดียว
มัน มัน อืม
นวดหน้าขัดสิวเซียน คืนกำไรให้ลูกค้าไม่มีอะไร
อืม
ทำเล็บทำเล็บพร้อมเลยเนี่ย
แจกก็ ทำเล็บเจ๊ก็ทำไม่แพงอยู่แล้ว99คืนกำไรให้ลูกค้าปีละครั้งยาป้าเนี่ยเห็นไหมสวยแล้วอุ้ยงามค่ะกลับบ้านไม่ถูกคนนี้
อืม อืม
ไม่ต้องเครียดมันมีปัญหาแก้ได้ตรงที่ว่าเขาตัดมาตรงไงถ้าเกิดเขาเล่นนั่นแล้วโหก็ซ่อมยากหน่อย
กา
อันนี้ก็สวยนะคะ โดนใจก็ข้างหน้า ไม่ยาวอ่ะข้างหน้าสั้นอยู่แล้วเขาเล่นมา พอดี
มันจะดีไหมข้างหน้า
ข้างหน้าพอดีแล้วถ้ากันกันนี่กันไม่กิเล
อืม
มองกระจกเลยสลัดอยู่นั่นเลย
ลืม อืม
นี่ข้างล่างสวยแล้วโอเคหัวทุยแล้วคันนี้ก็ซ่อมใหม่
อืม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็มีไฮไลท์นิดๆเพราะว่าผมงอก
ดีแล้ว
ช่วงนี้ก็จะมีตาซอยซอยซอยเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวถ้าดัดกันแล้วว่าอีกที เห็นไหมซอยง่ายๆแก้ปัญหาง่ายๆจากบ๊อบมานะคะ
อืม
สวยแล้วสักค่ะ โอเคถูกใจป่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สวยนะคะเห็นไหมกลับบ้านเลยนี่โอเคค่ะ